พอยังพอยัง โอ้โห Ritz ครับฟังฟังจากเสียงแล้วเขายังเขายังมีแรงกันอยู่นะ ตัดตัด
พี่โน่ คนพวกนี้สำหรับคำว่ารักเขารู้จักพอหรอพี่ เหนื่อยหรือยัง พี่โน่ ตะโกนทำไมวะ พี่โน่เหนื่อยยัง
โหน้องเอ้ยพี่ต่อยมวยมาก่อน
โอ้โห
ไม่รู้เหรอว่ากุยกับฟิต จัดมาเพลงอะไรจัดมา
เอางี้ดีกว่าในเมื่อทุกคน อยากจะจับมือกับพวกเราไว้อย่างนี้ตลอดไป เรา ชอบกระจีบเหรอ เป็นโรคเป็นโรคประสาทเวลามีคนพูดขัดหูปุ๊บจะจะตามไปด้วยอ่ะเออ เอาเป็นว่าเอาไงพี่
อะไรครับ
คำว่าคุยกับคำว่าทหารมันคนละอย่างกัน
ไม่ครับเดี๋ยวต้องเล่นเป็นไฮโซก็อยากจะฝึกบุคลิกอะไรไป
เอ่อ คนไฮโซเนี่ยเขาจะพูดคำว่าซ้วยใช่ไหม
ไอ้น้องจะเอาเพลงอะไรมาเจอกับพี่
เอาเป็นว่าเราไป ปิดท้ายกันจริงๆเอา
อย่าดื้อตัวเองอย่าดื้อ
เดี๋ยวเขาจับตีก้นนะ
พูดอย่างนี้ก็ยิ่งดื้อ
เอาเหรอ พี่พูดพี่พูดเอาดิพี่พูดหน่อยดิ
ให้น้องสาวฟังเพลง Too Much So Much Very Much นะ